ของครั้งนี้มันไม่ใช่ Official นะคะทุกคนก็ เงินเหลือก็เลยไปซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ
Just wanna kiss and make up one last time.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องของ Kaimukishappy จ้า ก็นะคะวันนี้จะเป็นคอนเทนต์แกะกล่องติ่งแล้วก็บวกกับติ่งเงินเหลือนะคะทุกคนเพราะว่าของครั้งนี้มันไม่ใช่ Official นะคะทุกคนก็ เงินเหลือก็เลยไปซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าของค่อนข้างจะแบบสวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะทุกคนก็ ของมาส่งแล้วนะคะ ก็เลย จะมา unboxing ให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าอันเนี้ยคือเราชอบมากแล้วแบบว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะทุกคนประมาณพันเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเป็น pre-order ไปเนี่ยนานนิดนึงก็ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ อ่า มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะทุกคนก็สินค้าชิ้นนี้นะคะเป็นสินค้าจากบ้าน fansite นะคะหรือว่า จริงๆเขาไม่ได้เป็นถึงขั้นเป็น fansite ที่ไปตามถ่ายรูปศิลปินนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนเป็น fan art มากกว่านะคะทุกคนแล้วแบบว่าของน่ารักมากซึ่งคอเนี้ยเขาวาดเป็น คอลเลคชัน BTS Fantastic Beasts นะคะทุกคนซึ่งมันจะเป็นแบบ เป็นสัตว์ในตำนานกับเกี่ยวกับเป็นสัตว์ในตำนานนะคะแล้วก็คู่กับ member อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวจะแกะไปแล้วก็พูดไปนะคะทุกคน คือเจ้าเออเซตเนี้ยทุกคนคือมาร์ทอะเขาเปิดเปิด pre ไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่า เรา ไม่ทันจ้ะเราไม่เห็นแล้วทีนี้มันปิดรอบไปแล้วเราก็ขอ group order เพื่อจะ pre-order ให้ลูกค้าเราไม่ทันเหมือนกันนะคะก็เราก็เลยไป pre กับร้านร้านหนึ่งไว้ที่เขาขอ group order มาร์ทไว้นะคะ ก็เลยได้เป็นก็เลยได้มาเซตพอดีซึ่งมาร์ทคนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามมั้งเพราะว่าส่งของมาจากเวียดนามนะคะไม่ใช่มาร์ทเกาหลีมาร์ทส่งของมาจากเวียดนามแล้วส่งตรงมาไทยได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีส่งลงบ้านเกาหลีค่ะตอนแรกเราก็งงเราคิดว่ามาร์ทเป็นคนมาร์ทเป็นคนเกาหลีแต่ว่าไม่ใช่ก็คือเป็นคนน่าจะเป็นคนเวียดนามมั้งเพราะของส่งมาจากเวียดนามนะคะทุกคน อืมโอ้ย สวยมาก BTS Fantastic Beasts นะคะทุกคน เป็นกล่องไม้สวยมากดูดิ เป็นกล่องลายไม้แล้วตรงนี้ตรงนี้ ดู อันนี้ก็จะเป็นวิธีใช้นะคะขอพูดก่อนว่าเซต BTS Fantastic Beasts นะคะที่เป็นกู๊ดที่มาทำออกมานะคะ มีสินค้าทั้งหมดกี่ประเภทไม่รู้ จะมีเป็น เอ่อ เป็นการ์ดสามมิติ standee สามมิติมาพร้อมกับโคมไฟ อืม แล้วก็โปสเตอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็พวงกุญแจนะคะทุกคน แต่ว่า นางปิดรอบแล้ว แล้วก็แบบ เออ ตอนนั้นก็ได้แค่เซตการ์ดนะคะทุกคน แล้วก็ทีเนี้ยวันเนี้ย เออประมาณปลายปลายกันยามาร์ทเพิ่ง restock หรือว่าเออเรียก restock นั่นแหละ เจ้าเซต BTS Fantastic Beasts นี้นะคะ แล้วเราเพิ่ง สั่ง standee ไปนะคะทุกคน ก็ต้องรอมาส่งซึ่งอาจจะไม่ได้แกะรีวิวให้นะคะทุกคนก็ติดตามเอาใน ไอ จี เรานะจ๊ะแล้วหรือไม่ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างของ standee ให้ทีหลังนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะมาแกะเจ้าเซตการ์ดนี้ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เราจะค่อยๆเปิดการ์ดแล้วก็พูดตำนานสัตว์แต่ละตัวที่อยู่กับ member ให้ได้ฟังกันนะคะ ซึ่งก็ข้อมูลอาจจะ ไม่ได้แน่น คือเป็นการสรุปคร่าวๆว่าสัตว์แต่ละตัวมีความมีความหมายหรือว่ามีตำนานอะไรให้นะคะทุกคน โอเคทุกคนสวยแบบสวยตาแตกเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นกล่องไม้แบบขัดเงาเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ สักอย่างนะลืมละ อ๋อโฮโลแกรมนะคะทุกคน เป็นคำว่า BTS Fantastic Beasts นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเออ ฉลุเป็นแบบโอ้ยสวยทุกคนสวยมากดูดิดูดูดู สวยมาก ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีใช้นะคะ เจ้า เอ อาร์ นะคะ จะเป็นทั้ง ใช้กับการ์ด ใช้กับ standee แล้วก็ วิธีใช้คู่กับอ่าอันนี้เลยนะ โคมไฟที่มากับเจ้า standee นะคะ ก็คือเป็นคู่มือรวมมาให้นะคะ ทั้ง standee แล้วก็ตัว การ์ดเรานะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็แค่รอ standee มาส่งแค่นั้นเองนะคะ เราเพราะว่าเราสั่งเพิ่มไปแล้ว ตอนนี้ก็มาอวดเจ้าการ์ดก่อนละกัน เพราะว่า อยากอวดไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ก็ก่อนอื่นขอโหลดก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยมาก สวยมาก สวยมาก โอ้ยดูเสียง ดูเสียงกระทบกัน โอ้ย โอ้ยมันหรูมาก คือแบบตอนแรกเราตอนแรกตัดสินใจจะหารกับคนอื่นแล้วนะคะ หารแค่การ์ดเมน แต่ว่า มันต้องซื้อให้ครบอะทุกคน อันนี้ให้กำมะหยี่สีแดงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทวิตเตอร์แล้วก็ Facebook ไอ จี ของคุณมาร์สนะคะทุกคน กลิ่นไม้แบบดีมาก แล้วตัวอ้อยดีดีดี ไม่ออกมาหรอกค่ะที่รัก คือพอพูดคำว่าการ์ดทุกคนก็แบบจะคิดว่าแบบเป็นใบเล็กๆ photocard ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าใหญ่มากแล้วก็หนามากดูความหนา โอเค โอเคทุกคนเรามาเริ่มที่พี่นำจุนนะคะ ดูความหนาการ์ดนะคะ สีทองสวยมาก พี่นำจุนนะคะก็จะเป็นน้อง มังกรสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าคนเกาหลีเรียกว่าจองรยองนะคะ หรือว่ามันแปลว่าดราก้อนหรือว่ามังกรนั่นเองเนาะ ซึ่งเราน่าจะรู้กันแล้วว่ามังกรเป็นแบบสัตว์เทพนิยายในตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็คนเกาหลีนับถือกันมากที่สุดนะคะ แทบจะเป็นมังกรกันเลยนะคะ ซึ่ง มังกรเป็นตัวแทนของทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลินะคะทุกคน แล้วก็เป็นสัตว์ที่รักสงบ แล้วก็มีความฉลาด เป็นสัตว์ที่สงบสุขด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็มังกรเนี่ยเป็นตัวแทนของ น้ำและการเกษตรนะคะ เออคนเกาหลีสมัยก่อนก็จะมองมังกรเป็นผู้นำของฝนและเมฆนะคะทุกคน แล้วก็หรือว่าสามารถกำหนดดินฟ้าอากาศได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นซอกจินนะคะ ก็สัตว์ในตำนานอีกตัวก็คือ นกฟินิกซ์นะคะ หรือว่าคนเกาหลีเรียกว่าบงฮวังนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมนะคะ เป็นตัวแทนแห่งอำนาจ ความรุ่งเรือง ความสง่างามนะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพของนกทั้งปวงนะจ๊ะ นกฟินิกซ์เป็นเอออีกสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นตำนานของคนเกาหลีเลยนะคะ ที่พูดถึง ซึ่งนกฟินิกซ์นะคะ เป็นตัวแทนของราชินีโชซอนนะด้วยนะคะทุกคน ต่อมาเป็นพี่ยุนกินะคะทุกคน สัตว์ที่อยู่กับพี่ยุนกิก็คือฮยอนมูนะคะ หรือว่าเต่าดำนั่นเอง ซึ่ง เต่าดำเราจะเห็นได้ว่าจะมีงูพันเต่ามาด้วยนะคะทุกคน จะเป็นงูใหญ่ พันรอบตัวน้องเต่าไว้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ซึ่งฮยอนมูนะคะ หรือว่าเต่าดำเป็นตัวแทนทิศเหนือและตัวแทนฤดูหนาวนะคะทุกคน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาว คนเกาหลีส่วนมากก็จะมาจะนับถือน้องเต่าดำเนี่ยเพื่ออวยพรให้ตัวเองมีอายุยืนยาวนะคะ น่ารักมากดูดิ ต่อไปเป็นพี่โฮปนะคะทุกคน สีม่วงสวยมาก ซึ่งสัตว์ที่อยู่กับพี่โฮปนะคะ ก็คือตัวกิเลนนั่นเองเนาะ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าคิรินนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกิเลนนะคะ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์หายาก แล้วก็ไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นนะคะทุกคน กิเลนเป็นสัตว์รักสงบนะคะ มีลักษณะคล้ายกวาง มีหางวัวและกีบม้านะคะ กิเลนเป็นสัตว์ในตำนานที่หายาก เพราะปรากฏตัวให้เห็นยากนะคะ โดยกิเลนเนี่ยจะปรากฏตัวต่อหน้านักปราชญ์เท่านั้นนะคะทุกคน ต่อไปเป็นจีมินค่ะ ซึ่งน้องที่อยู่กับจีมินนะคะ เป็น คิว บี หรือว่า จิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าจิ้งจอกเก้าหางอ่ะเราชอบมาก แล้วดูแล้วตัวน้องมันเป็นตัวสีขาวทุกคน แล้วหางเป็นสีชมพู ซึ่งเป็นสีชมพูที่เราชอบมากทุกคน แล้วเป็นแบบสัตว์ที่อยู่กับจีมินได้เหมาะมากทุกคน get ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะว่าทำไม คือตำนานของจิ้งจอกเก้าหางนะคะ เออเมื่อก่อน ตัวจิ้งจอกเก้าเป็นจิ้งจอกธรรมดาแต่ว่าอยากเกิดเป็นมนุษย์นะคะ เลยบำเพ็ญเพียรจน หางงอกออกมาครบเก้าหางนะคะ แล้วก็มีอำนาจมากที่สุดนะคะ และทีนี้ยังสามารถแปลงกายเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ได้นั่นเองนะคะ รวมถึงการแปลงกายเป็นมนุษย์เนี่ย เอ่อจะมีรูปรูปโฉมที่งดงาม แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ใครเห็นก็หลงเสน่ห์นะคะ ก็เลยแบบเออน้องน่าจะเหมาะกับจีมินมากทุกคนดูดิ รวมถึงนะคะจิ้งจอกเก้าหางมีอายุมากกว่าพันปีแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเป็นแทยองจ้า แทยองมากับสัตว์ที่เรียกว่า แบ็คโฮ White Tiger หรือว่าเสือขาวนะคะ คนเกาหลีจะเรียกว่าฮงแบ็กนะคะ เป็นตัวแทนทิศตะวันตกและฤดูใบไม้ร่วงจ้า ในความเชื่อนะคะ เสือขาวมีอำนาจในการขับไล่ความชั่วร้ายและดึงดูดความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ เสือขาวจะพบได้แค่สมัยที่มีกษัตริย์ปกครองด้วยทศพิธราชธรรมเท่านั้นนะคะ เอ่อ เสือขาวเป็นหนึ่งในสี่ที่เป็นสัตว์ในตำนานที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดนะคะทุกคน ต่อไปเป็นจองกุ๊กนั่นเองนะคะ มาพร้อมสีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ สัตว์ที่มากับน้องนะคะ เป็นซัมโจโกนะคะ หรือว่าเป็นอีกาสามขานั่นเอง หรือว่าอีกาทองนะคะ คือตามตำนานเราไม่แน่ใจว่ามันเรียกเป็นอีกาเลยไหม หรือว่าเป็นนกสามขาเฉยๆนะคะ เพราะว่านกสามขาของเกาหลีอ่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นสัตว์ในตำนานที่ทุกคนนับถือมากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งนกสามขาหรือว่าอีกาสามขาเนี่ยนะคะทุกคน เป็นตัวแทนแห่งชัยชนะในการรบนะคะ คนเกาหลีนับถือมากๆ เป็นตัวแทนแห่งฤดูร้อนนะคะ รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรโบราณโกคุยอด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เชื่อกันว่ามักจะอาศัยอยู่ใกล้คนที่เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์เท่านั้นนะคะ คนโบราณเชื่อว่าเป็น สัญลักษณ์แห่งอำนาจด้วย แล้วก็มีอำนาจเหนือกว่ามังกรและนกฟีนิกซ์ด้วยนะคะ ก็มันก็ต้องเหมาะกับจองกุ๊กไหมคะทุกคน เพราะว่าทั้งพี่ อาร์ เอ็ม และก็พี่จินเนี่ยค่อนข้างจะยอมน้องจองกุ๊กเราเลยจ้า ขอพูดต่อเกี่ยวกับมังกรนะคะทุกคน ถึงเจ้านกสามขาเนี่ยจะค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าเออเจ้ามังกรเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไงก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านกอยู่แล้วไหมอะเพราะว่า เออเออมังกรอะถือกำเนิดมาจากนกฟีนิกซ์แล้วก็บวกกับนกกระเรียนนะคะ มีหัวเป็นงู มีเขากวาง มีตาผีอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ รวมถึงสามารถควบคุมเอ่อดินฟ้าอากาศได้ แล้วก็ปกป้องควบคุมภัยพิบัติต่างๆ สำคัญที่สุดก็คือ มังกรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งกษัตริย์ด้วยนะคะทุกคน ส่วนมากเท่าที่เราเคยเห็นไม่ว่าจะหนังซีรีส์ใดๆที่เป็นแนวย้อนยุคอะเออเราจะเห็นสัญลักษณ์มังกร ไม่ว่าจะกำไลข้อมือหรือว่าชุด ที่ เออกษัตริย์ใส่นะคะ จะมีมังกรอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งอำนาจของราชวงศ์ก็จะอยู่ขึ้นกับจำนวนเล็บของมังกรที่อยู่บนฉลองพระองค์นะคะ หรือว่าชุดที่สวมใส่ของกษัตริย์นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเป็นเพื่อดูเจ้าสามมิติกันนะคะทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะพา เข้าไปสแกนเล่นกับน้องๆนะคะ อุ้ยอันนี้สแกนติดแล้ว ดูดิน่ารักมาก อุ้ยมังกรสวยมากอะทุกคน มีฝนตกด้วย น่ารักน่ารัก อย่าเพิ่งสแกน โอ้ยนกฟีนิกซ์ดีมาก สวยมาก โอ้ยแล้วคือแบบเราเป็นคนที่ชอบสีแดงอย่างเราทุกคนแล้วดูดิ โอ้ยมีไฟด้วยอ่ะ งูน่ากลัวมาก ดูน้องกิเลนกันดีกว่า สวยมาก สวยมาก ทุกคนมันดีมากอะ คือแบบต้องมีอะ ตัวค่ะ โอ้ยจิ้งจอกน่ารักมาก ดูแล้วมีแบบต้นซากุระทุกคน อีกาสามขาสวยมาก มากับสีทอง มันน่าจะสแกนพร้อมกันไม่ได้ปะ อ่าไม่ได้จริงด้วย โอเคค่ะทุกคนก็ระยะเวลาที่เราตัดต่อคลิปอยู่นะคะ standee ก็ได้มาส่งบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คือคุณมาร์ทอะส่งมาให้เราวันที่หนึ่งใช่ไหมแจ้งเลขเรามาส่งวันที่หนึ่งแล้วก็ถึงวันที่สิบแปดตุลาจ้า ก็จะเป็น standee แล้วก็ โคมไฟนะคะที่เราไม่ได้สั่งโปสเตอร์เพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้ชอบติดโปสเตอร์ขนาดนั้นนะคะซื้อมาก็คงจะเก็บไว้ในกล่องอะไรก็เลยแบบ ไม่ได้สั่งโปสเตอร์มาให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่มาให้มานะคะให้มาสองแผ่นแล้วก็ Hi มาริวัน Thanks so much for your support อันนี้อ่านว่าอะไรโบลังฮีเหรอโบลังฮีแล้วก็ลายเซ็นมาร์ทนะคะทุกคน โอเคค่ะเราจะมาแกะดูดีกว่าแล้วกันอันเล็ก ถือโอกาสพอดีตัดตัดคลิปช้านะคะทุกคนก็เลยแบบเออถือโอกาสอัดคลิปรวมเลยดีกว่า อันนี้มุกสั่งมาเพิ่มนะคะเพราะว่าจะเอามาขายที่งาน เอ่อหมู่บ้านโบราณนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ไม่มีบัตรก็ไปซื้อบัตรกันได้นะคะงานหมู่บ้านโบราณเป็นงานพบปะ สังสรรค์ของชาวอาร์มี่แล้วก็ชาวอาร์มี่ซื้อขายกันด้วยนะคะทุกคน ไปเจอกันที่ร้านค่ะ นี่มุกสั่งให้ตัวเองจ้า มาส่งตรงมาจากเวียนอู standee ใหญ่มากดูดิ ที่เราสั่งมานะคะเราไม่ได้สั่งเป็นครบเซตนะคะเพราะว่าราคา standee สูง สูงจริงๆอะทุกคน ก็เลยเราก็เลยสั่งมาแค่ main แล้วก็มีลูกค้าฝากสั่งนะคะเพราะจะได้หารค่าส่งมาเพราะว่ามาร์ทส่งตรงมาไทยนะคะทุกคนก็เลยแบบ ต้องหาคนหารส่งค่าส่งนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนละกัน มาร์ทให้นำบัตรมาทุกคนเลย หลุด นี่ด้านหลัง น่ารักมากเป็นพวงกุญแจแบบทีบีนะคะตอนนี้ก็จะเป็นสีเคลือบทองเป็นหัวใจ นี่เป็นพูดตรงนี้ทำมาดีมากทุกคนดูดิ โอ้ยน่ารักมาก Standee อะคริลิกนะคะ มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็กว้าง สิบสี่ เซนนะจ๊ะทุกคน คือแบบเป็น standee ที่ขนาดใหญ่มาก ก็คือแบบตั้งก็คือแบบเต็มนะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ได้แกะของจองกุ๊กให้ดูนะคะ เราจะแกะของซอกจินให้ดูนะคะ เพราะว่าซอกจินเนี้ยเป็นของเรา อันนี้ของลูกค้านะคะทุกคน ก่อนอื่นก็แกะนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะคะทุกคน อันนี้เป็นฐาน ฐานแล้วก็รีโมท เอ่อ รีโมทเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนสีทั้งหมด สิบหก สีนะคะทุกคน แล้วก็คู่มือการใช้ จำได้ว่ามาร์ทบอกว่าไม่มี ไม่มีฐานให้ ที่การแกะฐานฐานนะคะ ก็คือต้องบีบตรงนี้ด้วย แล้วก็ดันออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเราแกะไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็มาร์ทบอกว่า เออเอาฐานออกนะคะ เพราะมันส่งต่างประเทศไม่ได้ มันเป็นแบตเตอรี่นะคะ ก็เลยแบบ คงจะไม่ได้รีวิวทุกคนดูนี้แหละ เพราะว่า ขี้เกียจหาฐานนะคะทุกคน ใครที่ไม่เอาฐานไฟก็จะมีฐานอะคริลิกแบบนี้ให้นะคะ ซึ่งสามารถลอกฟิล์มออกได้นะคะ เห็นปะ มันก็จะเป็นฐานใสๆ โอ้ยกระดาษที่ดามมายังสวยเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวลอกฟิล์มออกก่อนนะคะทุกคน สวยมาก แล้วสายอันนี้เขาให้มาชาร์จรูไหนทุกคน ไม่มีอ่ะ อ๋อเจอละ โอเคทุกคนเสียบเอ่อสาย ยู เอส บี ตรงนี้ก็ถ่านไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็จะพามาสแกน standee กันบ้างนะคะ
ก็ขอจบการ unboxing รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ว่างๆเราจะมาแกะของให้ดูกันอีกจ้า บ๊ายบาย